สวัสดีค่ะ แกงสับปะรดน่าทานไหมคะ วันนี้เราจะมาแกงสับปะรดแบบง่ายๆ เพราะเราไม่เคยแกงวันนี้จะลองแกงดู ก็มีสับปะรด ซึ่งคั้นน้ำแล้ว แล้วเก็บน้ำที่คั้นเอาไว้สำหรับปรุงรสแล้วก็มีหอยแมลงภู่ซึ่งเราเลือกแบบหอยแมลงภู่แห้งที่แบบมีรสจืดนะ แล้วก็น้ำพริกแกงกะทิ แล้วก็เกลือประมาณ1ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็น้ำตาลทรายประมาณสัก2ช้อนโต๊ะต่อแกงหม้อนี้ของเรา แต่วันนี้เราไม่ได้แกงในหม้อเราจะแกงในกระทะเป็นคนใจร้อนเพราะกระทะนี่มัน ก้นมันพื้นที่กว้างมันก็จะได้รับความร้อนเร็ว มันทำให้อาหารของเราปรุงได้เร็ว แบบว่า เชฟเป็นคนใจร้อน มาดูวิธีการ mix ให้เป็นแกงสับปะรดกันว่าแกงมันจะเป็นสับปะรดหรือไม่ มาเรามาเริ่มแกงสับปะรดกันแบบง่ายๆ ขั้นตอนไม่เยอะ ดูซิว่ามันจะเป็นสับปะรดหรือไม่ ขั้นแรกเลยเราก็เทกะทิลงไป หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำพริกแกงใส่ลงไป แล้วก็พยายาม ละลายน้ำพริกแกงกับกะทิ มาดูกันว่าแกงของเรามันจะเป็น สับปะรดไหม เพราะว่าเราแกงสับปะรดนะ ตอนนี้เรากำลัง ผัดพริกแกงกับกะทิอยู่ เริ่มเดือดแล้ว แต่พริกแกงสับปะรดของเรานี่ไม่ต้องการให้กะทิแตกมันเหมือนแกงอย่างอื่นนะคะ พอมันเริ่มเดือดนี่แล้วใช่ไหม เชฟอย่างเราไม่รอช้า ใส่สับปะรดลงไปเลยค่ะ มันเชฟจะใจร้อนนะ <laughs> น้ำกะทิน้อยไปหน่อยเดี๋ยวเติมก่อน ที่นี่เป็นหัวหัวเลยเนาะ คือเป็นหัวกะทิเลยก็น้ำก็ค่อนข้างจะข้นหน่อยนะ เราไม่อยากกินกะทิข้นมากแล้วเราก็เติมน้ำไปนิดหน่อย น่าจะพอเนาะ ตรงนั้นเราก็ให้มันเดือด เริ่มเดือดแล้วนะคะ น้ำพริกแกงของเราก็สีค่อนข้างจะ เจ้มจ้นหน่อยเราอยากได้รสที่ว่ามันออก เผ็ดสักหน่อยไม่อยากได้จืดมากเกินไป เดี๋ยวรอให้มันเดือดสักแป๊บหนึ่ง มันเริ่มเดือดแล้วค่ะ กลัวน้ำจะไม่รสชาติไม่จัดจ้านเราก็เอาน้ำของมันที่คั้นไว้นะ ใส่ลงไปปรุงรสแต่ยังใส่ไม่หมด ที่เราคั้นนะทำไมเขาถึงคั้นทั้งที่เราก็ต้องใช้น้ำมันเพราะว่าเวลาเราคั้นเนี่ยนะ สับปะรดมันจะแห้งใช่ไหมเวลาเราผัดพริกแกงกับกะทิอะไรเนี่ยเวลาเราใส่ไปอ่ะไอตัวน้ำเนี่ยสับปะรดมันเนื้อมันถูกคั้นน้ำออกอ่ะไอตัวน้ำที่ปรุงไปใหม่เนี่ยมันจะได้เข้าไปในเนื้อสับปะรด รสชาติมันก็ได้จัดอยู่ในเนื้อสับปะรดด้วย แล้วก็เอาส่วนถ้าเกิดว่ามันยังขาดเปรี้ยวอะไรก็เอาน้ำที่คั้นนั่นแหละ ใส่ลงไปเพิ่ม โดยไม่ต้องไปหาความเปรี้ยวจากที่อื่นมันก็ไม่เปรี้ยวมากนะมันอมเปรี้ยวอมหวาน ผู้ช่วยขอช้อนหน่อยจะชิมรส ตอนนี้มันเริ่มเดือดแล้วใช่ไหมเราก็ปรุงรสเค็มก็ใส่เกลือลงไป เกลือเนี่ย เราใส่ไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะ ไม่ถึงเรียก สัก ช้อนกาแฟก็ได้ช้อนครึ่ง ก็ไม่เค็มเท่าไหร่หรอก แล้วก็ปรุงด้วยน้ำตาลทรายอีกนิดหน่อยน้ำตาลทรายเนี่ย2ช้อนโต๊ะเพราะแกงนี้มันเหมือนพวกแกงคั่วแหละต้องออกเปรี้ยวเค็มหวาน3รส เดี๋ยวเราก็ชิมดู ว่ารสมันเข้าท่าแล้วยังเป็นไงสีเริ่ม เข้าเขาแล้วเนาะสีของแกง รู้สึกความเปรี้ยวยังไม่ถนัดใจเอาน้ำมันใส่ไปหมดเลย น้ำที่คั้นไว้ มันต้องคั้นนะคะเพราะว่าน้ำที่เป็นเครื่องแกงมันจะได้เข้าไปแทนที่ในเนื้อสับปะรดก่อนแล้วค่อยเอาน้ำที่เราคั้นไว้มาเป็นน้ำมันอีกที ไม่งั้นมันจะแห้งไปแล้วก็เป็นตัวช่วยในการปรุงรสให้ออกเปรี้ยว และก็หวานนิดๆของเนื้อสับปะรดเอง โดยเราไม่ต้องไปใส่น้ำตาลเต็มที่เพราะแกงคั่วเนี่ยมันจะเป็นแกง3รสอยู่แล้วเปรี้ยวเค็มหวาน โอ้โห พอดีเลย
5,000 เงินเดือน 5,000 บาท
เราชอบออกหวานนิดนึงนะ ใส่ไปนิดนึง เนี่ยพอตักใส่หม้อก็มันเรื่องเลย ได้กิน2มื้อเลยนะเนี่ย สับปะรดหัวเนี้ยหัวนึงประมาณโล 8จ้ะ กำลังดีเลย เดี๋ยวมันเดือดอีกทีเราก็ใส่หอย ให้มันเดือดแล้วเติมหางกะทิ หัวกะทิที่เหลือก้นกล่องอีกหน่อย ไม่ใช่หางหัวเลยอีกหน่อย ให้มันเจ้มจ้นเข้มข้นหน่อย ใส่ที่หัวที่ยังเหลืออีกนิดหน่อยลงไป แล้วก็ใส่หอยอย่างเยอะ แล้วเน้นทานเองนี่ชอบอะไรเยอะก็ใส่เข้าไป บี้ตะบันใส่เข้าไปหอย นี่ อย่างเยอะเลยหอยแมลงภู่ ชอบกินใส่หอยเยอะๆ ซื้อเขามันก็จะไม่เยอะเท่ากับทำเองเนาะ ก็เนี่ยแหละผลดีของการทำเอง แต่ว่ามันไม่ค่อยมีเวลาทำ แล้วก็ทำไม่ค่อยเป็นสับปะรด แต่วันนี้เราได้แกงสับปะรด แกงเป็นสับปะรดแล้วค่ะ ใครจะเถียง เห็นไหมชิ้นสับปะรดเต็มเลย แกงสับปะรด เดี๋ยวพอได้ที่แล้วเราก็ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งพอใส่หอยลงไป แล้วก็ตักใส่หม้อ เนี่ย อันเนี้ยกินได้สองมื้อเลย รสชาติก็จะออกแบบแกงคั่วก็คือ มันก็คือแกงคั่วนะ แกงคั่วสับปะรดอะใส่หอยแมลงภู่แห้ง ก็จะออกเปรี้ยว เค็ม หวาน ก็มันนัวๆกับจากกะทินิดหน่อย แต่ว่าเราไม่ได้ใส่กะทิแบบเน้นเหมือนแกงเผ็ดมากนัก รักษาสุขภาพกันบ้าง แต่ก็ชอบกิน เนี่ยค่ะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ปอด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 เลย แกงสับปะรดใส่หอยแมลงภู่ เป็นไงคะ แกงสับปะรด แกงได้เป็นสับปะรดไหมคะ แกงง่ายๆ สไตล์บ้านๆ ไม่ต้องบรรยายกันมาก จับมารวมๆกันออกมา มันก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ข้าวหนึ่งจานร้อนๆ ก็เรียบร้อย อร่อยค่ะ แกงคั่วสับปะรด เปรี้ยว เค็ม หวาน สามรส ถ้าชอบก็ลองทำได้นะคะ ง่ายๆ ทำสไตล์เราง่ายๆ เอาง่ายเข้าไว้ ถ้าคุณชอบอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆ คุณลองทำบ้างนะคะ ที่เขาทำยังไม่เป็น แต่ถ้าเขาเก่งกว่า อย่าแชร์ไปอายเขา แล้วถ้าคุณชอบสไตล์เรา ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ